วัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนมือนีอยู่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดร ลอยมาตอน5 โมงแลงครับพี่น้องลอยมาตอน5 โมงเย็นนะครับ นี่เลยนะครับ เค้กลอดช่อง ตัวนี้บอกเลยว่ามีแต่คนถามหา ตอนนี้ระบาดไปที่สาขาขอนแก่นแล้วนะครับผม FC อุดรไม่ต้องเสียใจนะ อุดรเราก็ยังขายเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อน เพราะว่าเราแบ่งไปขายที่ขอนแก่นด้วยนะครับ ตอนนี้ชาวขอนแก่น love มาก ตอนนี้คือดังไปถึงขอนแก่นละ แล้วตอนนี้เร็วๆที่อาจจะดังไปถึงอุบลนะ
อื
เชียงใหม่นะ
ม
ขออนุญาตกินลอดช่องแล้ว อันนี้คือชาเขียวนะครับ ชาเขียวอร่อยอร่อยพรีเมียมจากที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะครับพี่น้องขออนุญาตบีบน้ำตาลโตนดสำหรับใครที่ชอบหวานหวานๆเพิ่มหวานได้นะครับผมนี่เลย
โอ
นี้่
คือหยวดแท้
เพิ่มหวานเพิ่มหวานเพิ่มหวาน
น่ะ
สำหรับใครที่ไม่ค่อยทานหวานก็ไม่ต้องเพิ่มเยอะนะครับ ผมขออนุญาตสักก่อนนะครับ นี่ดู อันนี้คือเนื้อลอดช่องที่เรา นะครับคัดพิเศษจากวัดเจดมาเลยอุ้ยเกือบไม่ได้กินเห็นไหมล่ะ อันนี้คือเนื้อลอดช่องเห็นไหมนี่ ลอดช่องจากวัดเจด เท่านั้น
อืม ไม่มีใครฟินไปกว่านี้แล้วนาทีนี้ ตอนนี้ก็ฟินสุด
เมื่อวานนี้เอาไปขายที่ขอนแก่น หมดภายในครึ่งวันอ่ะ ไม่พอขายอ่ะ ลูกค้าแย่งกันซื้อ วันนี้ก็มีนักร้องชื่อดังไปกินที่สาขาขอนแก่นนะครับ คือคุณพ่อยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ ท่าที่เจอของพ่อยิ่งยงเนี่ย
เออ
เลิศนะ ละมุนนะ อืม อืม เลิศอ่ะดู อันนี้
นี่คือ
ไข่ปลาคาเวียร์
เออ เลือด อันนี้คือทองหยิบทองหยอดในเวอร์ชันก้อนเล็ก
ไม่ใช่ค่ะ ไข่ปลาคาเวียร์ คาเวียร์ทองหยิบป่ะ
ๆอืม กินได้เหรอ
พี่หนังเบิ้งมึงอย่ารอช่อง
อาจจะซูมไปดูตรงนี้นะครับ ป๊าด เนื้อมันละมุนมาก ดูจากหน้าคนกินก่อน
หอม
ละมุนแบบนี้เลยพี่น้อง
คุ้มค่า ทุกนาที
อีกบ่โดนแล้วพี่น้อง อีกบ่โดนแล้ว บอสบิ๊กมีแพลนจะเปิดคาเฟ่อีกแล้ว อยู่สาขาเชียงใหม่หรืออุบล พี่น้องเอ้ย อยากให้ไปอุบลเนาะพี่น้องเนาะ เปิดสาขาอุบลไปจั่งซั้นเนาะ เชียงใหม่ เปิด สิบ่เปิดทุกจังหวัดพู้นบ่น้อ พ่อผู้ใหญ่เนาะ 77 จังหวัด นวลมันไปเลย พ่อผู้ใหญ่ พ่อไก่ ไปจังหวัดใดก็สิได้แวะกินแวะอุดหนุนนั่นนะพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก มื้อนี้กะสาวบึงกาฬกะนอนเว็น นอนเล่น นอนเบิ่งคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปซั้นล่ะ ลูกๆโตเกียวไปซั้นล่ะ ก็แม่นความเขาเจ้าเข้ามาว่าให้เข้ามาด่าอีหลีเด้เนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นมึงบ่มีการมีงานเฮ็ดติ มึงยากกับผู้นั้นยากกับผู้นี้จั่งซี้นะ เขามาเม้นด่าอยู่ในคลิปพี่น้อง ก็อีหลี แม่นความเขานั่นล่ะ บ่มีเวียกมีงานพี่น้องเอ้ย นอนเบิ่งคลิปผู้นั้น นอนเบิ่งคลิปผู้นี้ ก็สมควรเขาด่าเนาะพี่น้อง พ่อไก่เฮาก็ปังได้ปังดี โอ้ย ก็เป็นตาเขาคันแข้ว เป็นตาเขาหมั่นไส้อยู่ดอกพี่น้อง เขาบ่คันแข้วแต่พ่อไก่เด้ เขาคันแข้วฮอดเอฟซีพ่อไก่ ก็ซ่อยบ่ได้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซ่อยหยังบ่ได้ ก็คนมันดีเนาะ ผู้ใดก็อยากสนับสนุน แม่นบ่ แม่ๆ พี่น้องป้องปาย คนบ่ดีไผสิอยากสนับสนุน แม่นบ่ซั้นน่ะ เอ้า เฮ็ดคลิปเพิ่นก็ถูกด่า บ่มีเวียกบ่ ว่าซั้น บ่มีอีหลีพี่น้องเอ้ย นอนเล่นนอนเบิ่งโทรศัพท์ เติมเน็ตเดือนละ 1,000 กว่าบาทพู้นเด้ มาเบิ่ง บ่ธรรมดาเด้ <laughs> ก็ยังว่าฮัก ก็ยังว่าแพง เอฟซีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาหมั่นไส้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาก็เข้ามาด่าฮอดเอฟซี อ้าว บ่เป็นหยัง ด่าโลด